รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมเอฟธัญนพตระกูลโชคดีขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Highlight Thailand ทุกวันจันทร์เวลาบ่าย 3:20 น.ทางททบ 5 แห่งนี้ครับแน่นอนนะครับว่าวันนี้ Highlight Thailand ของเราจะพาคุณผู้ชมออกไปตามหาเรื่องราวที่เป็นไฮไลท์อีกเช่นเคยครับซึ่งวันนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัดนนทบุรีจังหวัดนี้อยู่ใกล้ๆกับกรุงเทพเดินทางสะดวกสบายครับคุณผู้ชมและแน่นอนว่าที่นี่ยังมีเรื่องราวที่เป็นไฮไลท์นะครับที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักวันนี้จะเป็นอะไรที่ไหนเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ คุณผู้ชมครับจากท่าน้ำนนทบุรีนะครับที่เราอยู่กันเมื่อสักครู่นี้นะฮะคุณผู้ชมหันหลังให้ท่าน้ำมองตรงมานะครับจะเจอหอนาฬิกาตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่เดินตรงผ่านหอนาฬิกามาครับคุณผู้ชมขวามือเดินมาไม่ไกลนะฮะคุณผู้ชมก็จะเจอกับตลาดท่าน้ำนนทบุรีที่เรายืนกันอยู่ตอนนี้ครับและวันนี้นะครับรายการของเรามีไกด์กิตติมศักดิ์ครับที่จะพาคุณผู้ชมไปพบเจอกับไฮไลท์ของตลาดแห่งนี้ครับท่านนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีท่านนายกสมนึกธนเดชากุลนั่นเองครับสวัสดีครับท่านนายกครับ
สวัสดีครับคุณเอฟครับ
พบเจอกับท่านนายกนะครับพ่อบ้านใจดีของชาวนนทบุรีอีกแล้วนะครับท่านนายกถามถึงความสำคัญของตลาดนนทบุรีก่อนเลยครับตลาดแห่งนี้มีความสำคัญต่อพี่น้องชาวนนทบุรียังไงครับ
ครับผม ครับผม ครับ ครับตลาดนี้นะครับสร้างมาประมาณ50 กว่าปีเศษ
ครับ
นะครับตลาดนี้เป็นตลาดเก่าแก่เป็นตลาดของเทศบาลนครนนทบุรีที่มีบรรดาพ่อค้าแม่ขายเนี่ยมาขายของบริเวณนี้จำนวนมาก
ครับ
นะครับสินค้ามีทุกชนิดอาหารทะเลอาหารทุกอย่างมีหมดแล้วก็ตลาดนี้เป็นตลาด3เวลา
ครับหมายถึงยังไงครับตลาด3เวลา
นะครับ 3เวลาหมายความว่าช่วง เช้าก็จะมีพวกไปค้าขายผักมาขายนะครับ
ครับอ๋อผักสดผลไม้พวกนี้
ขายผัก ใช่ครับ
ครับผม
มาขายพอขายเสร็จปั๊บประมาณสัก10 โมง 10 โมงก็จะเลิกก็จะเป็นที่จอดรถ
ครับ ครับ
สำหรับผู้ที่มาจับจ่ายใช้สอย
ครับเหมือนที่เรามองเห็นทางด้านนู้นนะฮะ
ใช่เวลาเลิกแล้วนะครับ
ครับผมครับ
เลิกแล้วบ่าย 2 โมงนะครับ รถก็จะไม่ให้จอดแล้ว
ครับคือจอดได้
แม่ค้า
10 โมงถึงบ่าย 2 โมง
ใช่
นะครับพอพ้นบ่าย 2 โมงปุ๊บ
บ่าย 2 โมงครึ่ง
เปลี่ยนเป็น
แม่ค้าพวกอาหารการกินก็จะมาจำหน่ายที่นี่
ครับ อ๋อพวกกับข้าวของปรุงสำเร็จพร้อมทาน
ก๋วยเตี๋ยวเอยอะไรต่ออะไรนะข้าวมันหมูแดงข้าวมันไก่
ครับผม โอ้โห
หอยทอดผัดไทย
ครับ
มันจำหน่ายที่นี่นะครับเสร็จเรียบร้อยประมาณสัก 3 ทุ่มพวกนี้ก็เลิกไป
ครับ
พวกแม่ค้าอีกชุดก็จะเข้ามาอีก
ครับจะเป็นอะไรฮะ
แม่ค้าทีนี้ก็เป็นพวกขายพวกผักเช่นเดียวกันพวกของกระเทียมดองหอม
ครับ อ๋อปลาของสดพวกนี้
ของสดพวกผักสดพวกอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับซึ่งช่วงเวลาหลัง 4 ทุ่มไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นช่วงที่ผู้ประกอบการร้านอาหารจะมาซื้อวัตถุดิบไปขายกันถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับใช่ใช่ใช่
ครับผมอ๋อนะฮะโหเรียกได้ว่าคึกคักตลอดเวลา
ตลอดเวลาครับ
24 ชั่วโมงไม่มีหยุดเลยนะฮะที่นี่ตลาด
ไม่มีหยุดไม่มีหยุดครับ
3 เวลา
ครับ
ครับมาเวลาไหนก็ได้แล้วแต่คุณผู้ชมสะดวก
ใช่ครับ
และวันนี้นะฮะท่านนายกก็จะพาผมและคุณผู้ชมมาพบเจอกับไฮไลท์ของตลาดแห่งนี้
ครับ
2 ร้านด้วยกัน
ครับ ครับ ร้านขนมไข่แม่เล็ก
ครับทำไมถึงต้องไปร้านขนมไข่แม่เล็กครับเป็นเพราะ
ขนมไข่แม่เล็กเป็นขนมไข่ที่มีความเก่าแก่ 40 กว่าปี
ครับ
รสชาติอร่อยและราคาก็ถูกท่านทานขนมไข่เสร็จ หน้าข้าวเหนียวมะม่วงเดี๋ยวท่านก็ต่อจากร้านแม่เล็กเนี่ย
ครับ
ไปร้านหนุ่มอยุธยา
ครับผม
ซึ่งมีข้าวเหนียวมูนที่รสชาติอร่อย
ครับซึ่งส่วนตัวท่านนายกก็เป็นลูกค้าร้านนี้อยู่ด้วย
นะครับ ผมเป็นลูกค้าประจำ
เอาแล้วคุณผู้ชมเราสบายใจแล้วนะฮะเดี๋ยววันนี้ท่านนายกจะพาเราไปลุยท่านนายกอย่ารอช้าเลยฮะไปลุยกันเลยดีกว่าเชิญครับผมเชิญครับ
ครับ ได้เลยครับเชิญครับ
ร้านไหนฮะท่านนายกร้านนี้เหรอครับ
นี่นะครับร้านนี้ครับนี่
อ๋อถึงแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดี
นี่ครับ
สวัสดีครับนี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่แม่เล็กครับแม่เล็ก
อ๋อแม่เล็กสวัสดีครับแม่เล็กสวัสดีอีกรอบนึงครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
เจ้าของต้นตำรับนะฮะ
ใช่ครับ
เจ๊เล็กขนมไข่ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับแม่เล็กขายมากี่ปีแล้วครับผม
ขายมา 40 กว่าปีแล้วค่ะ
40 กว่าปีท่านนายกติดใจขนมไข่ร้านแม่เล็กตรงไหนยังไงฮะ
ค่ะ
รสชาติจะกลมกล่อมหวานนุ่มอร่อยนะครับ
ครับ
แล้วก็ของเขาเนี่ยจะไม่ใส่ผงฟูเยอะ กินแล้วได้น้ำได้เนื้อนะครับ
อ๋อ ครับผม
แล้วรสชาติดีนะครับ
คุณผู้ชม ความอร่อย 40 ปีมันรวมอยู่ในนี้หมดเลย
ใช่ครับ
นะฮะกัดไปเนี่ยนะครับคุณผู้ชมข้างนอกเขาจะกรอบแล้วก็หอมหอมเหมือนเราทานไข่เจียวอ่ะ
ครับ ใช่ครับ
แต่ข้างในเนี่ยมันจะหวานแป้งแล้วก็กลมกล่อมนะฮะแม่เล็กถามเคล็ดลับแม่เล็กหน่อยได้ไหมฮะ
ครับ
ได้ค่ะ
ว่าแม่เล็กมีเคล็ดลับอะไรยังไงฮะ
เคล็ดลับคือใส่ไข่เยอะค่ะ
อ๋อคือไม่มีอะไรมากเลย
ค่ะ
คือใส่จัดไข่เต็มๆเลยเพราะมันชื่อขนมไข่ถูกไหม
จ้ะ ค่ะ
นะครับเหมาะกับการซื้อเป็นของฝากเป็นอย่างยิ่ง
ใช่ครับราคาถูกแล้วรสชาติอร่อยที่นี่
นะครับ ครับผม
นะเจ้าเก่า
อย่างที่ ครับท่านนายกบอกไว้ว่ามาเมืองนนท์นะฮะต้องมาร้านนี้ห้ามพลาดเลย
ครับผม
นะครับแล้วเดี๋ยวเสร็จจากร้านนี้มีร้านอะไรอีกฮะ
ขนมไข่กัน เดี๋ยวเสร็จนี้ร้านนี้เราไปร้านหนุ่มอยุธยาข้าวเหนียวมูน
ครับผม อ๋อ
รสชาติอร่อยเช่นเดียวกัน
เอาละเรียบร้อยนะครับท่านนายกครับ ข้าวเหนียวมูลร้านหนุ่มอยุธยาชิมเลยได้ไหมครับท่านนายกนะครับ
ครับผม ได้ครับลองเลยครับ
แหมเมื่อสักครู่เพิ่งทานขนมไข่มานะฮะมาต่อด้วยข้าวเหนียวมะม่วงโอ้โหชีวิตดีดีนะฮะ
นุ่มนะครับ
สมคำล่ำลือนะฮะครับผมสมที่ท่านนายกบอกผมเลยว่าข้าวเหนียวร้านนี้นะฮะนุ่มแล้วก็ที่สำคัญคือไม่ติดกันเป็นก้อน
รสชาติกลมกล่อม ครับผม
คือพอเข้าปากนะคุณผู้ชมฮะเขาแตกตัวเลยนะไปทั่วปากเลยแล้วก็แต่ละเม็ดเนี่ยมันสุกเข้ากันหมดมันนุ่มมันเนียนเคี้ยวแล้วมันแบบมันหนึบนะฮะ
รสชาติกลมกล่อมหวานมันนะครับพอดีพอดีครับ
ครับผม ครับผมถ้าเกิดพูดถึงความอร่อยที่ท่านนายกชอบที่ร้านนี้คืออะไรฮะ
หนึ่งข้าวเหนียวร้านหนุ่มอยุธยาเนี่ยครับ เนื้อเม็ดข้าวเหนียวที่จะร่วนแล้วก็
ครับ
นุ่ม รสชาติหวานมันเค็มนิดหน่อย
ครับผม
นะครับกลมกล่อม ก็จะอร่อยมากนะครับแล้วโดยเฉพาะถั่วเนี่ยเขาจะใช้ถั่วใหม่
ครับ อืม
โรยไปแล้วก็จะเป็นถั่วที่กรอบ
ครับ
มะม่วงคนนี้ อาจเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ ซึ่งจริงๆแล้วนนทบุรีเนี่ยต้องเป็นมะม่วง ยายกล่ำ
ยายกล่ำ
ยายกล่ำเนี่ยจะหวานจัดนะครับ
ไม่เคยได้ยินเลยครับผม
ครับเป็นมะม่วงของพื้นบ้านของจังหวัดนนทบุรี
ครับ
แต่ช่วงนี้นะบังเอิญมันวายแล้ว
อืมครับผมครับ
นะครับ นอกจากทุเรียนก้านยาวหมอนทองแล้วก็ต้องมะม่วงยายกล่ำนนทบุรี
ครับ ที่อื่นไม่มี
ไม่มีแต่
มีที่นนทบุรีที่เดียว
ครับแล้วข้าวเหนียวก็ต้องหนุ่มอยุธยาที่นนทบุรี
ครับ ครับผมท่านนายกบอกกับผมนะฮะคุณผู้ชมว่าเป็นลูกค้าร้านนี้ตั้งแต่ยังไม่รู้จักคุณหนุ่มเลยด้วยซ้ำ
ครับ
ครับ
เดิมที พี่สาวผมเป็นลูกค้า
ครับ
แล้วผมก็ฝากพี่สาวซื้อพอมาซื้อทานผมว่าทานแล้วก็อร่อยจริง
ครับถามพี่หนุ่มนิดนึงพี่หนุ่มสูตรเด็ดเคล็ดลับคืออะไรพี่
ครับ วิธีการทำของผมก็วิธีการแช่ข้าวเหนียวของผมนี่จะไม่ใช้สารส้มใช้น้ำเปล่าๆแล้วก็ไม่ใช้สารส้มเลย
ครับ อ๋ออันนี้เป็นเคล็ดลับนะคุณผู้ชมนะเอาละครับท่านนายก
ครับผม
ครับ
ทั้งหมด2ร้านคือขนมไข่แม่เล็ก
ขนมไข่แม่เล็กแล้วก็ข้าวเหนียว
นะครับ ข้าวเหนียวมูล
หนุ่มอยุ
หนุ่มอยุธยาครับท่านนายกบอกผมนะว่าแค่น้ำจิ้มเท่านั้นท่านนายกยังจัดชุดใหญ่เอาไว้อีก
ธยา ครับเดี๋ยวที่ไปภัตตาคารสวนกุหลาบชุดใหญ่
คืออะไรครับ โอ้โหท่านนายกคือแน่นอนผมไปนี่ต้องเจออาหารวางเต็มโต๊ะเลยนะ
รับรองแน่นอนแน่นอนครับ
ครับโอ้โห ไปกับนายกเมืองนนทบุรีคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะฮะเดี๋ยวจัดเต็มเอาละฮะเดี๋ยวตามผมไปเลยครับผมคุณผู้ชม โอ้โหท่านนายกครับเชื่อแล้วล่ะครับว่ามากับท่านนายกจัดเต็มจริงๆนะฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ร้านอาหารสวนกุหลาบนะครับซึ่งบริหารงานโดยคุณพี่วีรพลโควิกไก่นั่นเองครับสวัสดีครับพี่วีรพลครับผมโอ้โหอลังการงานสร้างมากเลยนะฮะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับท่านนายกครับ
ครับตอนนี้ คือเมนูที่จัดมาทั้งหมด คือเมนูเด่นเมนูแนะนำของที่ร้านเลย
ใช่
อาหารแนะนำของที่ร้าน
ครับ
นะครับ เด่นๆเลยคือที่มาแล้วต้องสั่งมีอะไรบ้างครับ
ที่สั่งเนี่ยครับอย่างเช่นปลากระพงทอดราดน้ำปลา
ครับผม โอ้โหอันนี้ผมชอบมากท่านนายก
ครับผม ที่จะสั่งก็จะเป็นปักกิ่ง
เอาอีกสักอย่างหนึ่งที่มาแล้วต้องสั่ง
ครับผม ยำตะไคร้กุ้งแก้วครับเป็นอาหารไทย
นี่นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้
ครับผมเป็นสมุนไพรซึ่งค่อนข้าง
อ๋อ
จะดีต่อสุขภาพ
แต่ว่าอาหารที่เหมาะกับเด็กๆก็มีอย่างออส่วน
เอาส่วนทานได้ครับ
นะฮะแล้วก็จะมีอันนี้ก็คือ โอ้โหอันนี้ตามฤดูกาลเลยนะ
ข้าวแช่ชาววัง
ครับ
ท่านนายกข้าวแช่ชาววังให้พี่วีรพลฝากถึงที่ร้านนิดนึงครับสำหรับร้านอาหารสวนกุหลาบครับเชิญครับ
ครับ ครับ ครับผมร้านสวนกุหลาบก็เปิดบริการทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดตั้งแต่ 11 โมงถึง 5 ทุ่ม นะครับผมครับเราก็มีอาหารเป็นอาหารไทยจีน
ครับแล้วก็มาพบเจอกับเจ้าของร้านที่น่ารักน่ารักใจดีแบบนี้นะครับวันนี้นะฮะขอบคุณพี่วีรพลมากๆเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับผม ยินดีด้วยครับขอบคุณครับ
ครับท่านนายกครับให้ท่านนายกเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับมาเที่ยวที่จังหวัดนนทบุรีกันครับเชิญครับ
ครับสำหรับนนทบุรีนะครับเป็นเมืองเก่าแก่ที่มี ทุเรียนมีชื่อมีผลไม้มีชื่อนะครับ
ครับ
นนทบุรีมีแม่น้ำเจ้าพระยาได้ไหลผ่าแบ่งออกเป็นสองส่วนฝั่งตะวันออกและตะวันตก
ครับ
ท่านก็สามารถมาท่องเที่ยวมาล่องเรือเที่ยวได้ จะไปเกาะเกร็ดก็ได้หรือท่านจะไปไหว้นะครับวัดเอ็กดี22นะอยู่ที่บางบัวทอง
ครับ
นะครับก็มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะนะครับในส่วนนี้เราจะมีวัดเก่า วัดเขมาภิรตารามเนี่ย เป็น วัดที่มีพระบรมสารีริกธาตุที่เก่าแก่มากบรรจุไว้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2397 นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าในส่วนนี้นะครับวัดเก่าสถานที่ท่องเที่ยวเมืองนนทบุรีเยอะมากนะครับฉะนั้นก็อยากจะฝากบอกพี่น้องประชาชนว่า วันหยุดเสาร์อาทิตย์วันนักขัตฤกษ์ไม่รู้จะไปไหนมานนทบุรี
ครับ
มีอาหารสะอาดรสชาติอร่อยนะครับแล้วมีท่องเที่ยวที่น่าท่องเที่ยวนอกจากนั้นล่องเรือนะครับตอนช่วงค่ำล่องเรือ รับทานอาหารตาม ริมน้ำเจ้าพระยาได้
วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณท่านนายกสมนึกธนเดชากุลเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่พาผมและคุณผู้ชมนะครับมาทำความรู้จักกับอีกแง่มุมหนึ่งนะฮะของจังหวัดนนทบุรีที่คนส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะมองข้ามไปนะครับหรือว่าอาจจะหลงลืมไปกับการมารับประทานอาหารอร่อยๆนะครับซึ่งเป็นอาหารของคนในท้องที่นะครับของคนในท้องถิ่นที่นำเอาภูมิปัญญาความรู้ต่างๆนะครับมาถ่ายทอดเป็นอาหารที่มีรสชาติที่หลากหลายให้ผมและคุณผู้ชมนะครับได้มีเมนูใหม่ๆนะครับมารับประทานกันในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ครับขอบคุณนะครับท่านนายกครับ
สวัสดีคุณเอฟครับคุณวิรพลครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับพี่วีรพลครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะผมและแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะครับต้องขอตัวจัดการอาหารนะครับที่อยู่บนหน้าก่อนนะเพราะว่าท่านนายกจัดมาเต็มจริงๆนะเอาละท่านนายกเชิญเลยครับผม
ครับ
สำหรับวันนี้หมดเวลาของ Highlight Thailand แล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับกับผมเอฟธัญนพตระกูลโชคดีสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ